จากนี้และทุกๆวันเป็นของขวัญให้เธออยากจะ
กลับมาที่บันเทิงสดช่วงนี้นะคะนำภาพบรรยากาศของการรับปฏิทิน
ค่ะ
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ บรรยากาศอบอุ่นมากๆ แฟนๆชาวบางบัวทองนะคะแฟนๆชาวบางใหญ่โอ้โห มาต่อคิวกันแบบหนาแน่น เห็นแล้วชื่นใจจริง ๆ ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีเซอร์ไพรส์ด้วย เพราะว่าสาวมุกดา นรินทร์รักษ์เขาก็มาร่วมแจกปฏิทินด้วยนะคะ ในครั้งนี้ มาพร้อมกับคุณโอ๊ต รัฐธีร์ค่ะ แชป วรากร แอนน่า กลึคส์นะคะ ปิ่น ชรินพร และทีมผู้ประกาศข่าว ตัวแทนรายการเที่ยงบันเทิงสดของเราก็ไปด้วย
ใครคะ
คุณนิวหนวดค่ะ ไปมอบปฏิทินแล้วก็ส่งความสุขรวมถึงคำอวยพรดีๆให้กับแฟนๆด้วยค่ะ
วันนี้ดีใจมาก ๆ ค่ะ ส่งสุขท้ายปีให้กับแฟน ๆ ช่อง เจ็ด HD ก็วันนี้ถือว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายของปีที่ทุกคนจะได้ปฏิทินก็ปีหน้าอะไรยังไงก็รอลุ้นกัน ใช่ มาแบบวิ่งมาเลยทุกคนตรงนี้ก็ตกใจหนูเชื่อว่าแบบเอ้าพี่มุกมาได้ยังไง ใช่ค่ะก็พอดีมีงานแล้วก็แบบไม่แน่ใจก็เลยแบบยังไม่ได้บอกอะไร ตอนนี้ก็เลยแบบเออมาได้ก็รีบมาค่ะ
ที่สำคัญคือวันนี้คนเยอะมากนะฮะ แล้วก็ทุกๆคนมาก็กรี๊ดกร๊าดกันถ่ายรูปกันทั้งนักแสดงและผู้ประกาศข่าวของเรานะครับ
ครับผมก็ดีใจมากครับ คนเยอะมากแล้วก็ได้มาเรียกว่าส่งความสุขท้ายปีให้กับแฟนๆช่อง เจ็ด HD นะครับ ก็เขามอบความสุขให้เราแล้ว แล้วก็มอบความสุขกลับด้วยนะครับ
ดีใจมาก ตั้งใจมาจริง ๆ เพื่อมากเลย แล้วก็เพื่อนนิวพี่นิวหนวดด้วย ใช่ เราเป็นแฟนคลับช่องเจ็ดนะ ใช่ เราดูตลอด ไม่เคยพลาดเลย ก่อนจะไปทำงานก็ดู ดูเหมือนกัน ชวนคุณแม่ดูด้วย
โอ้ยเลิศมาก
ใช่
เออ
พี่นิวแอบจ้างปะเนี่ย
จ้างเขาเท่าไหร่จ่ายเขาเท่าไหร่เมื่อกี้คะคุณนิวหนวด
แต่แฟนคลับเขาเยอะ
น่ารักแฟนคลับ
ว่าไม่ได้
น่ารักมากค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ